สวัสดีทุกๆคนนะครับผม ไลฟ์นี้นะฮะก็คือเป็นไลฟ์ที่ผมโดนทำโทษ <laughs> โดนทำโทษจากร้านเน็ตเมื่อกี้ก็คือเขาบอกว่าให้ไลฟ์ใน IG 15 นาที ทุกคนอาจจะไม่รู้ก็คือผมก็เลยมา ไลฟ์ IG เป็นการเป็นบทลงโทษนะครับผมแต่คือจริงๆเนี่ย คือไม่ได้เตรียมคอนเทนต์มาว่าจะต้องทำอะไรตอนไลฟ์อ่ะ คือผมต้องทำอะไรวะนะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะผมก็เลย กินลูกอมรอแล้วเป็นแบบ คือผมอยากจะมาเล่าเรื่องที่ผมเจ็บเท้ามากเลยทุกคนดู ไม่เอาดีกว่า <laughs> คือ spoil เพลงใหม่เหรอ เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจแต่คือตอนเนี้ย คือผมยังไม่แน่ใจว่าเพลงผมจะปล่อยไปตอนไหนอะเข้าใจปะคือผมก็เลยคิดว่า ถ้าสมมติว่าเรา spoil ไปตอนเนี้ย มันจะเว้นช่วงนานไปหรือเปล่าวะสำหรับ นึกออกไหมสำหรับที่เราเขาเรียกว่าไงอะ จะปล่อยจริงๆอะเพราะคือเหมือนผมอาจจะทำ กู๊ดผมจะทำสินค้าสำหรับเพลงนี้ด้วยเข้าใจปะผมจะก็ทำแบบ เป็นรายเพลงไปซึ่งเพลงเนี้ยคือสินค้ามันยังไม่เรียบร้อยดีทุกคน เล่นกีตาร์ <laughs> กีตาร์ <laughs> คืออยากจะเล่นกีตาร์เหมือนกันแต่กีตาร์โปร่งไม่มีวะกีตาร์โปร่งสายขาดทุกคน เป็นไงล่ะ เป็นไงก็อ้างผมเยอะปะล่ะ กีตาร์โปร่งผมสายขาดตั้งนานแล้ว เล่าเรื่องตลก อะไรตลกวะ เล่าเรื่องตลกวะคือมีอยู่วันหนึ่งครับผมก็คือวันก่อนนี้ผมไปฉีดวัคซีนมาทุกคนแขนซ้ายฉีดโมเดอร์นา report มาดิ ไอเด็กนี่ ก็คือเล่าเขาบอกเรื่องตลกคือวันมีวันก่อนเนี่ยผมไปฉีด วัคซีนมา นั่นแหละ คือผมก็ไปเช้ามากเลยทุกคนแล้ว คือเหมือนตอนผมฉีดเสร็จอะแล้วผมกลับมาบ้านไหมผมรู้สึก มองไม่ค่อยชัดอะเข้าใจปะแล้วแบบ มันรู้สึกไม่ค่อยดีทุกคนมันมองไม่ค่อยชัดสักพักหนึ่ง ผมก็เลยแบบว่าโทรไปหาโรงพยาบาล อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ถามว่าคิวเรียกชื่ออะไรอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็เช็คให้สักพักหนึ่งเขาโทรกลับมาเขาว่าอ๋อคุณไข้พอดีคุณลืมแว่นไว้ค่ะอ๋อผมก็ว่าแล้วทำไมผมมองไม่ชัด ไอ้บ้าเอ้ย จริงลืมแว่นไว้นี่เอง ขอ <laughs> ไอ้ราชโยนี่นะไอ้มึง เมื่อไหร่คุณจะปล่อยเพลงอะเมื่อไหร่จะปล่อย EP พี่โซเหรอ วันก่อนฝันถึงพี่โซด้วย แต่จำไม่ได้แล้ว อยากจะกรี๊ดดังๆแต่ว่ากลัวคนข้างล่างได้ยิน Cuma nyanyi โอเค <laughs> นั่นแหละแล้วผมก็แบบปวดมากแล้วคือไม่คิดว่ามันจะปวดขนาดคือตอนกลางคืนผมนอนไม่หลับเลย คือมันนอนไม่หลับจริงๆคือผม ข่มตายันตี 4อ่ะคือนอนไม่หลับเว้ย คือมันปวดมากแล้วเหมือนตอนมันฝันใช่ป่ะ ในฝันมันยังปวดตีนเลยคือแบบ คือในฝันเหมือนจะไปเตะใครเนี่ยแต่คือไม่กล้าเตะเพราะว่าปวดรู้ว่าตัวเองปวดตีนนะ <laughs> Aku di sini dan kau di sana. Aku di sini dan kau di sana. Hanya berjumpa via suara. Namun ku selalu menunggu asa akan ลืมเนอะ <laughs> Aku lupa liriknya. Ya.
นั่นแหละ แต่ผมแสบตาไฟนี่มากเลย มึงจ้าไปไหนเนี่ยฮะ <laughs> นั่นแหละครับทุกคน แล้วผม <laughs> ไม่อยากเล่าอ่ะเนี่ย เดี๋ยวแม่ง ตกลงเธอใส่เสื้อสีอะไร สีอะไรคืออะไร ตกลงเธอใส่เสื้อสีอะไร นี่ไง คือผมรู้สึกว่ามัน อะไรวะ คือตอนเนี้ยคือภาษาอินโดเต็มเลยแต่แม่ง <laughs> กูจำไม่ได้กูแปลไม่ออกแล้วนะ <laughs> อ่านออกอย่างเดียว Ganteng pacarku มาอ๋ออันนี้คืออ่านจะ Please speak the language. What language เปลี่ยนสีไฟโชว์สิ คือเปลี่ยนสีไฟผมต้องใช้โทรศัพท์ไงโทรศัพท์ผมมาใช้ไลฟ์อยู่ Nyanyi kesempurnaan cinta berada di pelukanmu mengajarkanku apa artinya kenyamanan, kesempurnaan cinta berdua. Apa artinya kenyamanan, kesempurnaan cinta. เห็นภาษา มันคือภาษาอินโดครับผม แต่คือมันเป็นภาษา คือภาษาอินโดผมมันไม่ได้เรียนมานานแล้วอะ แต่ก่อนอะไรไม่ใช่เพลงนี้ไม่ใช่เพลงมุม เพลงมุมขึ้นยังไงวะ ได้แต่ เฮ้ยเพลงมุมขึ้นยังไงวะทุกคน ได้แต่นะนะนะ มันร้องว่าอะไรวะ ได้แต่ ยิ้มให้ ได้แต่ยิ้มอะไรนะเพลงมุมมันขึ้นยังไงนะได้แต่ ยิ้มให้เธอ อะไรอ่ะแป๊บนึงนะมันมีมุกคนใต้ว่ะเดี๋ยวกูลืม คนตาย คนตายเป็นอะไรตายผูกคอตายเฮ้อะไรจำไม่ได้พี่ว่านั่นโดนอะไรเนี่ยแล้วคุณใช้ <laughs> แล้วรูปเดียวกันเลยนะ อยากฟังแรงอยากฟังแรง แรงตายไม่ได้เป็นคนผักกลาง ไม่ได้ ไม่คืออะไรล่ะไม่ได้เป็นคนตายนี่ เฮ้ยแต่ผม ใส่เสื้อสองตัวไม่ร้อน ไม่น่าเลยไอแพร ไม่น่ายุ่งเลย <laughs> ตอนเล่น <laughs> คือผมจะใส่กี่ตัวเนี่ยคือถ้ามันเท่ผมก็ใส่ได้หมดเลยครับผม เอ้ย เหมียวมีอยู่แป๊บนึง อะไรวะ นึกไม่ออก แลงใต้ไม่ได้ อ๋อ พี่มีรู้จำได้แต่เพลงใต้ เพลงใต้ เพลงใต้ ที่มันร้องว่า ไม่รู้ทำพรือได้แค่ลบแย่ เขาแค่แค่ก็ไม่กล้า รักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่า เวลาเห็นหน้าแล้ว เรามานี่ดีกว่าทุกคน เรามาจะวิเคราะห์ภาษาอีสานกันดีกว่า บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง วันแลงดัง อะ อ๋อ หว่านแหลง <laughs> หว่านแหลงกูเลยกู <laughs> ทำไมกูว่าทำไมคำขาด เออ นึกว่าแสงไม่ดี อ๋อ หว่านแหลงดาง โอเค บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง ที่รัก อ๋อ คำแพง บ่แม่นหมาวัดและก็บ่ได้ใจนาง หว่านแหลงด่างก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใด เจ้าก็บ่หัวซา หัวซาคืออะไรทุกคน หัวซา <laughs> หัวซาคืออะไร ทำไมคำมันยากจังวะ นั่งฮ้อง นั่งฮ้องนอนไห้ย้อนสงสารใจเจ้าของ น้อง สนใจอ่ะ โอ้โห คนใจร้าย บ่แม่นหมาวัดแล้ว ไม่ใช่หมาวัดแล้วก็ไม่ได้ใจนางด้วย แล้ว คือมันก็ถูกแล้วนี่หว่า มันทำไมมันดูขัดๆ วะ หว่านแหลงด่าง ด่างนี่คืออะไร ตูดหรือเปล่า <laughs> อ๋อ ตูดมันดาก <laughs> หว่านแหลงด่างก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา หัวซา <laughs> ไม่เหน่อได้ไง สมุทรคนสมุทรสงครามเหน่อหมดแหละ นั่งฮ้องนอนไห้ย้อนสงสารใจเจ้าของ น้องบ่เคยมองหยังสักกะบ่อะ นั่งห้อง ห้องคืออะไรอะ นี่ไง ทำโทษตัวเองอยู่นี่ไง โอ้โห คือการไลฟ์ 15 นาทีของคุณนั่นแหละ มาที่อินโดและสมัครให้ฉัน แปลไทย เพลงร้องยากจังวะ <laughs> ทุกคนผมว่าเราไปภาคอื่นกันดีกว่า เราไปภาคเหนือดีกว่า คือภาคเหนือไม่เอาดีกว่า ภาคเหนือผมว่าเพลงมันเพราะเกินไปที่ผมจะไปร้องว่ะ มันเป็นเพลงภาคเหนือมันเพลง เด็กแดงๆ ปากแดงๆ จะไว้ใจได้กละกา ทุกคนผมร้องเพลงอะไรดี Un café, apenas me desperté. ไม่มีแบบ lyric แบบเต็มๆหรอ Tus manos en mis manos de todo escapamos juntos ver ร่วมตัวไปหน่อย ทุกคนเคยฟังเพลงนี้หรือเปล่า ติงนังนังตังติงอะชักอะเออ พูดจริงๆไม่หลอก ลูกคอ300ชั้น เอ้ย คือผมชอบเพลงนี้จริงๆว่ะ เป็นแค่นอนไร้ค่า ที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้ ร่างกายผอมบาง ไม้ ให้เจ้าดอกไม้ระคาย แค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทัง ตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้